ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ 1016 ความฝันของฉินชวน เจียนอี้หลิงคิดอย่างจริงจังและถามว่า การชำระเงินแบบรายเดือนหรือตามมื้ออาหาร เจียนอี้เหิง อะไรก็ได้ เจียนอี้หลิง ถ้าอย่างนั้นก็จ่ายเป็นรายเดือน เจียนอี้เหิง ตกลง วงจรสมองของน้องสาวช่างบังเอิญตรงกับความคิดของพี่ชายเขาอย่างไม่คาดคิด เมื่อคิดถึงสิ่งนี้เจียนอี้เฉินก็พูดอย่างหน้าไม่อายว่า พี่ชายทำไมพี่ไม่พาผมไปด้วยล่ะ ผมคิดว่าในชีวิตนี้พี่ไม่สามารถใช้เงินในบัตรอาหารหมดหรอกดังนั้นผมช่วยพี่ใช้ได้นะ ได้สิ เจียนอี้เหิงตอบตกลง และด้วยวิธีนี้เจียนอี้เหิงและเจียนอี้เฉินจึงมีเหตุผลดีๆที่จะไปทานอาหารที่ห้องของเจียนอี้หลิงแล้ว ชินชวนถูกปลุกให้ตื่นด้วยความฝัน หลังจากตื่นขึ้นมาเขาก็กวาดสายตาไปรอบห้องด้วยความรู้สึกว่างเปล่า นี่เป็นครั้งแรกที่เขาตื่นขึ้นมาด้วยความฝันแบบนี้ ตั้งแต่ที่พ่อของเขาเสียชีวิตและต่อมาแม่และน้องสาวก็ถูกลักพาตัวเขาก็เริ่มฝันร้ายอยู่บ่อยๆ และสิ่งที่น่าแปลกก็คือในความฝันของเขาเหมือนกับที่เจียนอีหลิงได้พูดไว้ทุกอย่าง เจียนอีหลิงบอกว่าเธอฝันเห็นเขาท่าร้ายเธอ และเขาก็ฝันถึงฉากนั้นจริงๆ สิ่งที่เขาไม่ได้คาดหวังก็คือเจียนอีหลิงในความฝันตกหลุมรักเขาเธอรักเขาอย่างบ้าคลั่งและหาอะไรหลายๆเพื่อเขามากมาย เขาเห็นเธอร้องไห้ท่ามกลางสายฝนและถามเขาว่าทั้งๆที่เขารู้จักเธอก่อนและเธอก็ชอบเขามากแต่ทำไมเขาถึงไม่ชอบเธอแต่กลับไปชอบโม่ชื่ออวินที่เธอเกลียด เขาจึงบอกเธอไปว่าความรักไม่ได้ขึ้นอยู่กับมาก่อนหรือมาหลังแต่เขาไม่ชอบทัศนคติของเธอที่มีต่อโม่ชื่ออวินซึ่งโม่ชื่ออวินทำงานหนักมากแตกต่างจากเธอที่มีภูมิหลังที่ดีและที่สำคัญ เธอควรมองปัญหาของตัวเองให้เจอ เธอบอกว่าเธอรักเขาซึ่งเขาเป็นแสงสว่างเพียงดวงเดียวที่เธอมีอยู่ในความมืดและขอร้องไม่ให้เขาทำลายแสงเพียงดวงเดียวของเธอ แต่เขาก็ปฏิเสธแล้วพูดว่าเธอไม่ควรคิดว่าเขาเป็นแสงสว่างของเธอเพราะเขาไม่ใช่ และเธอก็ร้องไห้และคำรามอย่างบ้าคลั่ง นั่นคือเจียนอีหลิงที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน แต่เขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่านั่นคือเธอ ในด้านของคนที่มีความรักและแสดงออกมาอย่างลึกซึ้ง สูญเสียเหตุผลเพราะความรักและสูญเสียความเยือกเย็นก็เพราะความรัก นี่คือความฝันของเธอ และนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมเธอถึงได้กลัวเขาและรักษาระยะห่างจากเขาอยู่เสมอ หาไม่ได้เพราะรักอย่างนั้นเหรอ ก่อนหน้านี้เขาไม่เข้าใจว่าทำไมเจียนอีหลิงถึงปฏิบัติต่อเขาเหมือนในความฝัน แต่ตอนนี้เขาเข้าใจแล้ว เพราะความฝันนั้นเหมือนจริงมาก มันเหมือนกับความทรงจำที่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ฉินชวนนึกถึงข้อตกลงที่เจียนอีหลิงให้เขาเซ็นในตอนนั้น เธอต้องการที่จะปกป้องจ่ายหวินเชิงและปกป้องตระกูลของเธอ เขาไม่รู้เหตุผลตอนเซ็นสัญญานั่นแต่ถ้าเหตุการณ์ที่เขาฝันเหมือนกับที่เธอฝันแล้วล่ะก็ทุกอย่างก็จะสามารถอธิบายได้ ฉินชวนหยิบโทรศัพท์ออกมาและดูบันทึกการสนทนาของตัวเองและเจียนอีหลิงบนโทรศัพท์ หลังจากที่รู้จักกันมา3 ปีมีบันทึกการสนทนาน้อยมากระหว่างเขาและเธอและบทสนทนา ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับความเจ็บป่วยของแม่เขา เจียนอี้หลิงเธอรู้มานานแล้วเหรอว่าถ้าเธอตกหลุมรักฉันจะทำให้ตัวเองต้องตกอยู่ในหุบเหวแห่งหายนะ ดังนั้นเธอจึงไม่ยอมเข้าใกล้ฉันแบบนี้ ชินชวนพึมพำอยู่กับตัวเอง คำถามของเขาไม่ได้รับค่าตอบและเขาก็รู้ดีว่าต่อให้วิ่งไปถามเจียนอีหลิงเธอก็ไม่ตอบเขาอยู่ดี เธอเคยรักฉันมากแต่ความรักนั้นไม่ได้รับการตอบสนองแล้วถ้าเธอไม่ได้รับบาดเจ็บทางใจคนที่เธอจะหลงรักก็คือฉันคนนี้ใช่ไหม ตอนที่ 1017 โอกาสใหม่ในการรักษาโรคของเขา เจียนอี้หลิงมีสองสิ่งสำคัญที่ต้องทำในปัจจุบัน หนึ่งคือการมองหาความเป็นไปได้ในการรักษาใจหวินเชิงถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีหนทางก็ตามแต่เจียนอีหลิงเชื่อว่าเทคโนโลยีมีการพัฒนาและก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง 2 เจียนอีหลิงต้องการมีลูกกับใจหวินเชิงเพราะถ้าหากชีวิตของเขาถูกกำหนดมาอย่างจำกัดเธอจึงต้องการทำให้ชีวิตของเขาสมบูรณ์มากที่สุด ข้อ 1 เธอไม่สามารถทำได้ในระยะเวลาอันสั้นแต่ต้องใช้เวลาและโอกาส ข้อ 2 คือสิ่งที่เจียนอีหลิงสามารถทำได้ในทันทีตราบใดที่จ่ายหวินเชิงให้ความร่วมมือกับเธอ แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือจ่ายหวินเชิงปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือและเจียนอีหลิงไม่รู้ว่าจะลงมือหาเรื่องนี้ยังไงดี เธอรู้ขั้นตอนเฉพาะแต่วิธีการดำเนินการนั้นค่อนข้างยากสำหรับเธอ ชินยูฝานเพียงสอนให้เธอทำตัวเหมือนเด็กแต่ไม่ได้สอนเธอว่าจะต้องทำอะไรต่อไปหรือชินยูผ่านอาจจะไม่รู้เรื่องนี้เพราะตัวของเธอก็ยังโสดอยู่เลย เจียนอี้หลิงคิดไปคิดมาแต่อยู่ดีๆเธอก็คิดถึงพี่สาวเอิญ ในบรรดาคนที่เธอรู้จักมีเพียงพี่สาวเอิญเท่านั้นที่มีประสบการณ์ในด้านนี้ ในระหว่างที่เธอกำลังจะโทรหาพี่สาวเอิญโทรศัพท์ของเจียนอีหลิงก็ดังขึ้นและเป็นหลิวถึงที่โทรหาเธอ น้องสาวอีหลิงที่รักคณบดีพุ่งดังงามมีเกียรติสูงส่งฉลาดและน่ารักของฉันเธอคิดถึงฉันไหม ทันทีที่เธอกดรับสายเจียนอีหลิงก็ได้ยินเสียงของหลิวถิง ไม่คิดถึง เจียนอีหลิงตอบตามความจริง เธอรู้วิธีทำร้ายหัวใจของฉันจริงๆ ซึ่งตอนนี้หัวใจของฉันได้รับบาดเจ็บและอาจจะมีรอยร้าวเกิดขึ้นมาได้ฉันคงต้องสแกนหารอยร้าวนั้นทีหลัง พูดเรื่องสำคัญ เจียนอีหลิงพูดเสียงเบา โอเคเอาล่ะฉันจะโทรมาบอกเกี่ยวกับอาการของคู่หมั้นที่โชคร้ายของเธอพอดีฉันนึกขึ้นมาได้ว่ามีองค์กรระหว่างประเทศได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับเนื้อเยื่อของมนุษย์และพวกเขามีทรัพยากร บางอย่างที่โรงพยาบาลของเราไม่มีเช่นอุกกาบาตหายากที่ปล่อยอนุภาคคอสมิกพิเศษรวมถึงแร่พิเศษที่รวบรวมจากทะเลลึก 10,000 เมตรว่ากันว่าพวกเขามีชื่อเสียงมาก และยังเชี่ยวชาญเทคนิคพิเศษบางอย่างที่โรงพยาบาลของเราไม่มี ระดับการแพทย์ของโรงพยาบาลลั่วไห่เซินเป็นผู้นำของโลกอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ก็ยังมีข้อบกพร่องมากมาย นายคิดว่างานวิจัยของพวกเขาสามารถช่วยอาเพิ่งได้งั้นเหรอ ฉันไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องนั้นฉันแค่จะบอกว่ามันเป็นไปได้และคิดว่าเธอควรลองถ้าดูถ้าหากยังไม่มีวิธีที่ดีกว่านี้ก็ต้องรักษามาตายต่างมาเป็น หลิวถึงพูดตามตรง แต่องค์กรนี้ไม่ง่ายที่จะเข้าไปพวกเขาเป็นองค์กรวิจัยวิทยาศาสตร์ธรรมชาติชุนอวีที่ไม่เป็นทางการแต่เป็นองค์กรที่มีความลึกลับและแข็งแกร่งมาก ซึ่งมันดึงดูดผู้ที่มีความสามารถชั้นนำระดับโลกเป็นจำนวนมากและเกณฑ์การเข้าร่วมก็สูงมากเช่นเดียวกัน สำนวนรักษามาตายต่างม้าเป็นหมายถึงเป็นคำอุปมาที่รู้ว่าสิ่งต่างๆสิ้นหวังแต่ก็ยังมีความหวังริบหรี่และช่วยชีวิตไว้อย่างแข็งขันโดยทั่วไปแล้วหมายถึงความพยายามครั้งสุดท้าย ฉันเข้าใจแล้ว เธออย่าเศร้าเกินไปชีวิตและความตายเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนสิ่งที่เราต้องทำคือถนอมช่วงเวลาในปัจจุบันให้ดีที่สุดถึงแม้ว่านายท่านเชิงจะไม่หายแต่เขาอาจจะไม่ตายก็ได้ ไม่แน่เขาอาจจะโชคดีมีชีวิตอยู่ได้ถึง 99 ปีและอายุยืนกว่าฉันก็ได้ใครจะไปรู้ หลิวถึงพยายามปลอบเจียนอีหลิงอีกครั้งเขากลัวว่าเจียนอีหลิงจะโศกเศร้าเกินไป ฉันไม่เป็นไรเจียนอีหลิงเศร้าจริงๆแต่เธอก็รู้ว่าความโศกเศร้าไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาและชีวิตต้องดำเนินต่อไป อันที่จริงเธอเคยชินกับความตาย แต่เนื่องจากย่าเจียนเป็นโรคหลอดเลือดในสมองทำให้การเกิดแก่เจ็บและตายได้ให้ความหมายที่ต่างกันออกไปซึ่งเธอไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน หลังจากที่เจียนอีหลิงวางสายเธอก็เปิดข้อมูลที่ส่งถึงเธอโดยหลิวถึงทันที ตอนที่ 1018 องค์กรวิจัยวิทยาศาสตร์ธรรมชาติฉินอวี องค์กรวิจัยวิทยาศาสตร์ธรรมชาติฉินอวี มีข้อกำหนดสำหรับการเป็นสมาชิกนั้นสูงมาก ซึ่งองค์กรแห่งนี้จะยอมรับเฉพาะผู้ที่มีความสามารถและพรสวรรค์ด้านเทคโนโลยีขั้นสูงที่ประสบความสำเร็จในสาขาใดสาขาหนึ่งเท่านั้น องค์กรนี้ร่ำรวยมากและมีวัสดุทุกชนิดที่หลิวถึงได้อธิบายไว้ก่อนหน้านี้รวมถึงอุกกาบาตและวัสดุในอวกาศที่คนทั่วไปไม่มีโอกาสได้สัมผัส เจียนอี้หลิงตัดสินใจเข้ารอเรือไม้เอกวอแหวนมองค์กรนี้เพราะเธอต้องการแหล่งข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อที่เธอจะได้มีโอกาสศึกษาอาการของใจหวินเชิง เจียนอี้หลิงถ้าการค้นหาในอินเทอร์เน็ตทั้งหมดแต่เธอก็ไม่พบวิธีที่เกี่ยวข้องในการเข้าร่วมเป็นสมาชิกเลย หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งเจียนอี้หลิงก็โทรมาเฟิงเหวย เธออยากจะเข้ารอเรือไม้เอกวอแหวนมังกรฉุนอวิงั้นเหรอเฟิงเหวยรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย นายมีคนรู้จักบ้างไหมเจียนอีหลิงถาม มีแต่เธอแน่ใจแล้วเหรอว่าต้องการเข้ารอเรือไม้เอกวอแหวนมังกรนั้นจริงๆองค์กรนั้นมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ไม่มีปัญหาแต่มันเป็นองค์กรที่ค่อนข้างลึกลับและมีความเป็นมาที่แข็งแกร่งมาก ถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีปัญหาน้ำเสียงของเจียนอีหลิงหนักแน่นมาก เอาล่ะฉันจะช่วยเธอติดต่อให้แล้วกัน ขอบคุณ ไม่จำเป็นต้องเกรงใจฉันเธอสามารถโทรหาฉันได้ทันทีเมื่อเธอต้องการ นอกเหนือจากธุรกิจในชีวิตประจำวันแล้วเฟิงเหวยถือว่าเจียนอีหลิงเป็นรุ่นน้องของเขาเสมอมาและเขาก็รักเธอมาก ในช่วงเวลาการติดต่อคนรู้จักของเฟิงเหวยเจียนอีหลิงก็ไม่ว่างเช่นเดียวกัน เธอได้ส่งข้อความไปหาหลัวซิ่วเอินเพื่อถามในสิ่งที่เธออยากรู้ทันที ที่รักเกิดอะไรขึ้นเธอมีอะไรให้ฉันช่วยไหม ฉันมีคำถามจะถามเธอ ถ้ามีคำถามก็ถามมาได้เลยทำไมต้องเกรงใจพี่สะใภ้ของเธอด้วยล่ะ หลัวซิ่วเอินชอบฐานะพี่สะใภ้ของเจียนอีหลิงมาก เรียกได้ว่าสามารถดูแลที่รักของเธอที่น่ารักนุ่มนิ่มได้อย่างยุติธรรม เธอปล้ำพี่อยู่หมินได้ยังไง เมื่อถามคำถามนี้เจียนอีหลิงมีสีหน้าจริงจังมากราวกับว่าเธอกำลังพูดคุยกับหลัวซิ่วเอินเกี่ยวกับปัญหาทางวิชาการที่ร้ายแรงอยู่ เมื่อเห็นข้อความนั้นหลัวซิ่วเอินก็สามลักทันที อีหลิงที่รักอาทำไมเธอถึงถามข้าถามแบบนี้ อยากรู้ อีหลิงที่รักเธอยังเด็กอยู่เลยเธอไม่จำเป็นต้องเข้าใจปัญหาเหล่านี้ ไม่เด็กโตแล้ว เมื่อเทียบกับฉันแล้วเธอยังเด็กอยู่เธออายุแค่18เท่านั้นและที่สำคัญจะมาทำแบบพี่ สะใภ้ที่มีอายุ28ไม่ได้หรอกนะเธอเข้าใจใช่ไหม หลัวซิ่วเอินมีเหตุผลที่ดี แต่อาเชิงสุขภาพไม่ดี นี่ หลัวซิ่วเอินมองหน้าจอแล้วไม่รู้จะตอบเจียนอีหลิงว่ายังไงดี แต่หลัวซิ่วเอินก็ยังคงปฏิเสธที่จะตอบคำถามของเจียนอีหลิง อีหลิงที่รักพี่สะใภ้ของเธอไม่สามารถตอบคำถามนี้ได้จริงๆ ถ้าฉันพูดออกไปแล้วพี่ชายของเธอรู้เข้า เมื่อถึงเวลานั้นเขาได้ฆ่าฉันแน่ๆ ต่อหน้าอีหลิงที่รักเธอไม่สามารถพูดเรื่องไร้สาระที่เกี่ยวกับผู้ใหญ่เหล่านั้นได้ ถึงแม้ว่าน้องสาวของเธอจะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่ในใจของพี่ชายเจียนอีหลิงไม่เคยเป็นผู้ใหญ่และต้องได้รับการปกป้องคุ้มครองอย่างดี เขาไม่สามารถเอาชนะเธอได้หรอก ถึงเขาจะเอาชนะฉันไม่ได้แต่ฉันก็แพ้เสมอเมื่อเห็นเขาและถ้าพี่ชายเธอโจมตีฉันขึ้นมาจริงๆ ฉันก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้อยู่ดี หลัวซิ่วเอินจะสูญเสียกำลังทั้งหมดเมื่ออยู่ต่อหน้าเจียนอยู่หมิน นี่ ดูเหมือนจะเป็นความจริง งั้นก็ได้เจียนอีหลิงเลิกถามหลัวซิ่วเอินเกี่ยวกับคำถามนี้ เพิ่งเหวยมีเครือข่ายระหว่างประเทศกว้างขวางมาก ในไม่ช้าเขาก็สามารถช่วยเจียนอีหลิงติดต่อคนรู้จักขององค์กรวิจัยวิทยาศาสตร์ธรรมชาติชินอวีได้สำเร็จ และเฟิงเหวยก็มาเป็นผู้แนะนำเจียนอีหลิงด้วยตัวเอง จากนั้นเจียนอีหลิงก็เดินทางไปหาผู้ประสานงานขององค์กรในเป่ยจิง ตอนที่ 1019 ติดต่อ ผู้ประสานงานขององค์กรก็คือศาสตราจารย์ที่มหาวิทยาลัยเป่ยจิง ซึ่งอยู่ห่างจากห้องปฏิบัติการของมหาวิทยาลัยที่เจียนอีหลิงพักอยู่เพียงอาคารเดียว เจียนอีหลิงและเฟิงเหวยไปที่ห้องทำงานของศาสตราจารย์เฉินด้วยกัน ห้องทำงานของศาสตราจารย์เป็นห้องทำงานขององค์อาจารย์มหาวิทยาลัยทั่วไปทั้งเรียบง่ายแต่ก็เต็มไปด้วยหนังสือหลากหลายประเภท เมื่อเห็นว่ามีคนมาศาสตราจารย์เฉินที่ทำงานอยู่หน้าโต๊ะก็ลุกขึ้นต้อนรับพร้อมรอยยิ้ม ศาสตราจารย์เฉินอายุไม่น้อยแล้วฟังจากคำบอกเล่าของเฟิงเหวยก็รู้ว่าเขาอายุได้60 ปี แม้ผมหงอกยังมีไม่มากแต่เส้นผมบนศีรษะก็ใกล้จะร่วงหมด เจียนอี้หลิงฉันได้ยินชื่อเสียงนี้มาเนิ่นนานแล้ว ศาสตราจารย์ลุกขึ้นและทักทายเจียนอีหลิงด้วยรอยยิ้ม เมื่อไม่นานมานี้เจียนอีหลิงค่อนข้างเป็นที่นิยมอยู่ไม่น้อยมีทั้งเรื่องดีและไม่ดีมากมายศาสตราจารย์มักจะไม่สนใจข่าวซุบซิบแต่ปัญหาของเจียนอีหลิงล้วนอยู่ในแวดวงวิชาการ เขาเคยได้ยินเรื่องนี้มาบ้างแล้ว ถ้าศาสตราจารย์รู้จักผมและเสี่ยวหลิงเรื่องนี้ก็คงจะพูดคุยกันง่าย เฟิงเหวยกล่าวด้วยรอยยิ้ม ฉันรู้จักเพราะเคยได้ยินเชื่อว่าหลายคนในองค์กรฉุนอวิคงเคยได้ยินชื่อเจียนอีหลิงกันมาบ้างแล้วองค์กรฉุนอวิยอมรับคนที่มีความสามารถจากทุกสาขาอาชีพ ความสำเร็จด้านการแพทย์ของเจียนอีหลิงโดดเด่นมากแต่หากอยู่ในวงการอื่นอาจจะดูไม่โดดเด่นนักหวังว่ามิสเตอร์เฟิงและ เจียนอีหลิงจะเตรียมใจสำหรับเรื่องนี้ไว้แล้ว ศาสตราจารย์เฉินก็พูดขึ้นมาก่อนเพื่อไม่ให้ทั้งสองคนผิดหวังหลังจากที่คาดหวังสูงเกินไปเฟิงเหวยรีบพูดว่าศาสตราจารย์เฉินไม่ต้องห่วงผมมาหาคุณเพื่อขอคำแนะนำส่วนอนาคตจะไปต่อได้หรือไม่นั้นก็เป็นธุระของพวกเราเอง อย่างนั้นก็ดีนี่เป็นจดหมายแนะนำตัวและวิธีติดต่อมิสเตอร์วินนักศึกษาเจียนอีหลิงรับมันไปแล้วทำตามคำแนะนำที่ฉันเขียนไว้ด้านบนเพื่อติดต่อผู้ประเมินขององค์กรฉุนอวี ขอบคุณครับศาสตราจารย์เฉินเฟิงเหวยกล่าวขอบคุณและกำลังจะจากไป แต่เจียนอีหลิงยังคงยืนอยู่ที่เดิมไม่ขยับเขยื้อน เสี่ยวหลิงมีอะไรหรือเปล่าทำไมเธอไม่ไปล่ะเฟิงเหวยเดินไปที่ประตูและเห็นเจียนอีหลิงยังคงยืนอยู่ที่เดิม ศาสตราจารย์นี่เป็นบททดสอบแรกใช่หรือเปล่าเจียนอีหลิงถามศาสตราจารย์เฉินนักศึกษาเจียนอีหลิงกำลังพูดถึงเรื่องอะไรเหรอศาสตราจารย์เฉินถามกลับด้วยรอยยิ้ม ผู้ประเมินคนนั้นก็คือคุณเองเจียนอีหลิงพูด ฮ่าฮ่าฮ่าศาสตราจารย์เฉินหัวเราะเธอมีการสังเกตที่น่าทึ่งจริงๆบอกฉันที่เธอรู้ได้ยังไงว่าฉันเป็นผู้ประเมินขององค์กร เอกสารบนโต๊ะของคุณคือเอกสารขององค์กรวิจัยวิทยาศาสตร์ธรรมชาติฉินอี้ชื่อของเอกสาร คือแผนการพัฒนาและการจัดสมาชิกซึ่งไม่น่าเป็นสิ่งที่สมาชิกทั่วไปทุกคนจะสามารถเข้าถึงได้หากคุณเป็นแค่ผู้ประสานงานของพวกนี้ไม่ควรอยู่ในมือของคุณ เจียนอีหลิงชี้ไปยังเอกสารที่กระจัดกระจายอยู่บนโต๊ะราวกับว่ามันไม่สำคัญ แล้วยังมีอะไรอีกหรือเปล่าศาสตราจารย์เฉินถามต่อด้วยรอยยิ้ม นอกจากนี้ยังมีจดหมายแนะนำตัวและข้อมูลการติดต่อที่คุณให้ฉันในจดหมายแนะนำตัวไม่มีลายเซ็นของคุณมันเป็นจดหมายแนะนำตัวที่ไร้ประโยชน์ทั้งยังไม่มีที่อยู่ติดต่อ ถนนซิ่งเต๋ามีหมายเลขมากที่สุดคือ163เท่านั้นแต่คุณเขียนไว้ที่หมายเลข900มีข้อบกพร่องมากเกินไป ถ้าเจียนอีหลิงหันหลังแล้วจากไปในตอนนี้คงจะดูโง่เกินไป ฮ่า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 ศาสตราจารย์เฉินพอใจมากใช่แล้วนี่คือบททดสอบแรกของเธอไม่ยากเลยที่จะพิจารณาความสามารถในการสังเกตของเธอขอแค่สังเกตเพียงเล็กน้อยก็สามารถผ่านได้ เมื่อได้ยินเรื่องนี้เฟิงเหวยก็หัวเราะไม่ออกสุดท้ายเขาก็ไม่คู่ควร ตอนที่ 1020 เขาก็เป็นสมาชิกขององค์กรฉุนอวี หลังจากผ่านการทดสอบพื้นฐานแรกของศาสตราจารย์เฉินแล้วเจียนอีหลิงจึงรับจดหมายแนะนำตัวและข้อมูลการติดต่อที่แท้จริง จะเห็นได้ว่าเกณฑ์ขององค์กรวิจัยวิทยาศาสตร์ธรรมชาติฉุนอวีนั้นสูงมาก ถ้าเธอไม่รอบคอบมากพอ เธอจะไม่มีโอกาสได้รับการประเมินอย่างเป็นทางการด้วยซ้ำ ศาสตราจารย์เฉินบอกกับเจียนอีหลิงว่าบททดสอบที่2จะเป็นการประเมินโดยสมาชิกขององค์กรฉุนอวีในเมืองหลวงและเขาไม่รู้รายละเอียดเฉพาะในการประเมิน ฉินชวนมีแท็บเล็ตพิเศษซึ่งเป็นมากกว่าคอมพิวเตอร์ซึ่งดูไม่ต่างจากแท็บเล็ตทั่วไปแต่ฉินชวนไม่เคยใช้สำหรับสิ่งอื่น และมีแอปพลิเคชันเพียงแอปเดียวเท่านั้น แท็บเล็ตสั่นและมีข้อความปรากฏขึ้น การแจ้งเตือนการสัมภาษณ์สมาชิกใหม่ ซึ่งหมายความว่ามีคนสมัครเข้าร่วมกับองค์กรฉุนอวี ทุกครั้งที่มีคนสมัครเข้ารอเรือไม้เอกวอแหวนมังกรสมาชิกคนอื่นจะได้รับข้อความ ฉินชวนเข้ารวมกับองค์กรฉุนอวีเมื่อ2 ปีที่แล้วตอนนั้นเขาทำเพื่ออาการป่วยของแม่ ฉินชวนคลิกเปิดข้อความเมื่อเห็นข้อมูลของผู้สมัครเขาก็ต้องชะงัก เจียนอีหลิง ดวงตาของฉินชวนมองไปยังภาพของเจียนอีหลิงที่ปรากฏบนหน้าจอแววตาของเขาดูมืดมน ประคับประคองกันไปด้วยนะครับผู้แปลจะได้อยู่จนจบเรื่อง ใบหน้ากระจ่างใสและเยือกเย็นนั้นเมื่อไม่นานนี้มักจะปรากฏอยู่ในความฝันของเขา ไม่รู้ว่าความฝันนั้นกระทบกระเทือนเขาหรือเปล่าทำให้เขาหลงไหลในตัวเธออย่างจริงจังก่อนหน้านี้เขาเคยถูกเธอกระตุ้นมาก่อนแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นหมกมุ่นอยู่กับมันมากขนาดนั้น จนกระทั่งความฝันปรากฏขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเขาก็โหยหาหญิงสาวในความฝันซึ่งเต็มไปด้วยปรารถนา หลังจากหยุดไปครู่หนึ่งฉินชวนก็อ่านรายละเอียดในประกาศและทราบเวลากับสถานที่สำหรับการประเมินเจียนอีหลิง หลังจากที่ฉินชวนโทรหาเลขาและบอกให้เธอยกเลิกตารางงานในบ่ายวันพรุ่งนี้เพราะเขามีธุระอื่นที่ต้องท่า ลูซี่ที่ได้รับข้อความเช่นเดียวกับฉินชวน ด้วยความสามารถทางคณิตศาสตร์ที่โดดเด่นของเธอลูซี่เองก็ได้เข้ารอเรือไม้เอกวอแหวนมังกรวิทยาศาสตร์ ธรรมชาติชินวีเมื่อ1 ปีที่ผ่านมา แต่ลูซี่เป็นเพียงหนึ่งในสมาชิกธรรมดาและไม่มีคุณสมบัติในการประเมินสมาชิกใหม่ แต่เธอสามารถไปที่สถานที่ประเมินเพื่อดูขั้นตอนการประเมินของสมาชิกใหม่ได้ เมื่อมองไปที่รูปเจียนอีหลิงบนหน้าจอลูซี่ก็หลีตาลง เธอไม่ได้เกลียดเจียนอีหลิงเธอแค่อิจฉาที่เจียนอีหลิงสามารถยืนเคียงข้างจ่ายหวินเชิงได้ ลูซี่หวังว่าคนคนนั้นจะเป็นเธอและมั่นใจว่าหากการปรับตัวก่นห้วนห้านี้ถ้าพ่อของเธอไม่ทำอะไรโง่ๆคนที่ยืนเคียงข้างจ่ายหวินเชิงจะเป็นเธอ ลูซี่ตัดสินใจที่จะไปสถานที่ประเมินในวันพรุ่งนี้เพื่อดูขั้นตอนการประเมินเจียนอีหลิง ไม่ว่าเจียนอีหลิงจะประสบความสำเร็จหรือไม่เธอก็อยากเห็น บ่ายวันถัดมา เจียนอีหลิงมาถึงสถานที่ประเมินตรงเวลา ห้องปฏิบัติการตั้งอยู่ในเขตชานเมืองของเป่ยจิง ด้านนอกของห้องปฏิบัติการดูธรรมดาไม่แตกต่างจากห้องปฏิบัติการของมหาวิทยาลัยทั่วไปมากนัก หลังจากที่เข้าไปแล้วคนแรกที่เจียนอีหลิงเห็นก็คือลูซี่ แปลกใจไหมที่เห็นฉัน ลูซี่พูดมุมปากเธอยกขึ้นเล็กน้อยใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจและความภาคภูมิใจ ลูซี่มีรูปร่างสูงผิวของเธอขาวและสวยงามเธอสวมกระโปรงยาวดูมีเสน่ห์และสง่างาม เจียนอี้หลิงไม่สนใจเธอและไม่ได้แสดงความประหลาดใจกับการปรากฏตัวของเธอมากนัก เมื่อเห็นปฏิกิริยาเยือกเย็นของเจียนอีหลิงลูซี่ก็บอกตัวตนกับเจียนอีหลิงไปว่าฉันก็เป็นสมาชิกขององค์กรฉุนอวีด้วยนะ ไม่เกี่ยวอะไรกับฉันเจียนอีหลิงแสดงออกอย่างใจเย็น สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้